สวัสดีครับผมบิดสันแน็คนะครับ อ่าวันนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณหลังเมนนะสม ไอ้ บริเวณป่าช้าสม วันนี้พาสมมาเข้าป่าบ้างนะสม นี่นะครับ อ่าวันนี้จะพาสมมาเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับที่บริเวณหลังเมนนะสม อ่าหรือว่าบริเวณในป่าช้าสม <laughs> วันนี้พาสมมาอยู่ในป่านะสมอ่าอยู่ในป่าอันนี้เป็นป่าช้านะครับ ทางตำบลผมเขามีการเอาขยะมาเผาที่บริเวณป่าช้านะครับ อ่านู่นเขากำลังทำที่เผาอยู่นะครับก็คือตรงนู้นนะตรงด้านในนู้นนะ เขาไม่ได้มารื้อป่าช้านะเขาแค่มา ทำที่เผาขยะเฉยๆนะครับอันนี้เป็นป่าช้าบ้านผมนะสม อ่าวันนี้จะพาจะมาเก็บขวด อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกันนะครับ เดี๋ยวพาส้มใส่หมวกก่อนนะครับส้ม โอ้อากาศก็เย็นสบายนะครับ พาสมมาเดินป่าบ้างวันนี้สม เดี๋ยวผมจะพาสมมาหาผลไม้นะสมนี่นะครับอันนี้ก็คือ ต้นมะคอมนะสม นี่นะครับ อันนี้ยังเป็นมันยังเป็นผลดิบอยู่นะครับนี่ผลดิบนะครับ ผลดิบกินไม่ได้นะครับ แต่มันก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมหาผลสุกก่อนนะผลสุกมันจะเป็นลูกดำๆนะครับ ผมก็ได้กินไปสองสามเม็ดแล้วนะครับ นี่นะครับมะคอมนะครับ ผลดิบกินได้นะครับผมขอโทษนะสมผลดิบกินได้นะครับ นู่นนะครับผลสุกน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับ อ่าน่าจะอยู่ด้านล่างนะครับผู้ชม ผลสุกของมันจะเป็นสีดำ ใครเคยเห็นบ้างนะครับ ของกินที่ป่าช้าเยอะมากนะครับแต่เราต้องขอเขาก่อน นี่นะครับผู้ชม อันนี้เริ่มสุกแล้วนะครับเริ่มสุกแล้วนะครับ ด้านบนก็มีนะครับกำลัง กำลังดกเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ มะคอมนะครับเวลาเรากินเยอะเกินไปนะมันจะระคายคอนิดหนึ่งแบบนี้นี่นี่ นี่ส้ม ผลสุกของมันนะครับส้มนี่ สีดำๆนะครับส้มใครเคยกินบ้างนะครับคอมเมนต์มา อ่าเขาจะอมไว้ประมาณ สองสาม นาที นะครับคล้ายๆแบบว่าเป็นผลไม้เนาะ นี่นะครับส้ม ผมก็ได้ขอไปแล้วนะครับผู้ชม นี่นะครับใครเคยกินบ้างนะครับส้ม คล้ายๆลูกอมเลยนะครับส้ม ด้านในมีท่านผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่สมานนะครับผม เขามีการมาทำที่เผาขยะนะครับผม เป็นผู้ใหญ่บ้านน้องขำนะครับผม ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับผม ท่านก็เกษียณแล้วนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้เริ่มสุกแล้วนะครับผม พาสมาดูมะคอมก่อนนะครับผม นี่ถ้ามันสูงมากก็จะมันก็จะเน่านะครับผม อ่ามันก็จะเน่านะครับผม อืมเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยนะผมอร่อยดีนะผมของป่า บ้านผมนะผม เราไม่ต้องไปเดินป่าที่ไหนเลยนะครับผม นะครับผม เป็นกองขยะนะครับผมมาเก็บขวดเฉยๆ เราจะไม่เข็นรถเข็นเข้าไปโดยเด็ดขาดนะครับผม ว่าด้านในก็มี ท่านผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่สมานนะครับผมผู้ใหญ่บ้านหนองขำนะครับผม เอากระสอบเข้าไปหนึ่งใบนะครับผมจะพาจะมาเก็บกัน อืมรสชาติมันเปรี้ยวนะครับ ในป่าก็จะเยอะนิดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าไม่มีคนผมจะผมจะกลัวเลยผม สุดยอดเลยผมไม่กลัวเสือเลย เราก็อย่าเข้าไปมั่วสม อาจจะโดนผีเข้าสิงเราก็ได้นะครับ นี่เราเดินมาเจอกระป๋องนะครับ เป็นกระป๋องพ่นสีนะครับ วันนี้พาเรามาเดินป่านะครับ ครับเดินป่าหนึ่งวันนะครับ นี่ตรงนี้สุกเยอะเลยนะครับ นี่นี่ด้านบนนะครับผม มะคอมสุกเยอะเลยโอ้โห แต่ มาไม่ทันนะครับผม มันเริ่มเน่าแล้วนะครับผม นี่นะครับมันแห้งแล้วนะครับ เรามาไม่ทันนะครับ นี่นะครับผลสีดำมันจะเยอะมากนะครับผม นี่ ด้านบนนะครับ มาไม่ทันนะครับผม อืม รสชาติไม่โคตรอร่อยเลยนะครับผม มาไม่ทันนะครับ นี่นี่ ด้านใต้เยอะมากนะครับผม คล้ายๆพวกลูกอมนะ คล้ายๆมันก็ชื่อว่าผลไม้มะคอมนะครับ ผลดิบกินจิ้มกับพริกเกลือนะ ผลดิบนะครับผมกินได้นะครับผมกินได้นะ อันนี้ผมมาถ่ายเฉยๆนะ ตรงนั้นมีต้นกระบอกสม บกป่านะ เราในป่าช้าก็มีนะครับผม กูถ้าผมเจออะไรก็อย่าทักนะผมอย่าทักนะ นี่นะครับเยอะมากนะครับผม นี่มันเริ่มแบบ เดี๋ยวผมจะเก็บไปกินด้วยนะครับผม ผลที่นี่เยอะมากนะครับผม ผมขอเขาแล้วนะขอ พวก ผีปีศาจนะ ผมจะมีอะไรให้ดูผม ผมเก็บเงินได้ร้อยหนึ่งนะครับผมเก็บเงินได้ร้อยหนึ่งนะครับผม อือหือ ไม่รู้ว่าเงินใครนะครับผม ถ้ามีเจ้าของควรจะเอาไปคืนนะผม แต่ไม่รู้ว่าของใครนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับผม ที่นี่มันคอมจะเยอะมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่นะครับผม มาดูนี่นะครับผมเดินมาเจองูผู้ชม <laughs> โอ้งูผู้ชม นี่ผมเดินมาเจองูผู้ชม <laughs> ไม่ใช่ของจริงนะแต่เป็นของปลอมนะครับผม อ่าเป็นงูของปลอมนะครับผมเป็นเป็นของเล่นนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปด้วยสมเป็นล้อคนนะ เอาไปแกล้งคนนะครับนี่ ใครไม่เคยเจอป่าช้าที่น่ากลัวขนาดนี้นะครับผมถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ที่นี่กวดจะเยอะมากนะครับเพราะว่า มีคนเอาขยะมันทิ้มเยอะนะครับผม ตรงนี้จะเยอะมากนะครับต้นมะคอมนะครับผม ไอ้บางต้นมันก็สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับผม ส่วนเขาอยู่ด้านใน นะครับพวก คนงานบ้านผมนะ เขามาทำงานที่นี่นะครับ ผมก็มาถ่ายคลิปเฉยๆมาเก็บขวดเฉยๆ นี่ ที่นี่ใบสาบเสือใหญ่มากๆเลยใบสาบเสือนะ มันมือนิดหนึ่งขอไปนะครับผม อันนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับเป็นต้นมะขอมนะครับแต่ เป็นต้นที่มันใหญ่มากนะครับ อืม ครับครับครับ โอเคนะครับ สูงมากนะครับ นี่นะครับมีคนงานเขามาทำ เขามาทำที่เผาขยะนะครับ ทางตำบลผมนะ
วันวันนี้ยังไปไม่ได้นะครับ
ครับ
วันวันตรงนี้ยังไปไม่ได้นะครับ
ครับ
ผมจองไว้แล้วครับตรงนี้
นี่นะครับ เอฟ ซี ผมนะครับ
เอ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ตรงนี้เอาไปไม่ได้นะครับผมจองไว้แล้วครับ
ครับ ครับผม
ครับไปเอาตรงข้างหน้าก็ได้ครับ
ครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับผมตรงนั้นเอาไม่ได้นะครับมีลวดนะผมน่าจะใส่ลวดหรือเปล่า นะครับผมโอ้ ลวดนะครับน่าจะเอาไปไม่ได้นะครับ นี่นะครับเป็นขวดแก้วนะครับขวดแก้วนะครับ วันนี้ผมจะถ่ายช่องที่สองให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เขามาทำที่เผาขยะนะครับผม ต้นนี้แบบสูงมากครับ ต้นนี้แบบสูงมากนะครับ ดูด้านบนนะครับ นี่นะครับด้านบน เป็นต้นที่มันอยู่มานานแล้ว เดี๋ยวผมจะพาส้มไปดู ต้นไม้นะที่ผมเอามาปลูกไว้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับน่ามันใหญ่มันน่าจะใหญ่แล้วนะครับ ตรงนั้นเขาบอกว่าเอาเอาไม่ได้ เอฟ ซี ผมบอกเอาไม่ได้นะครับ ใครว่าผมเอา ต้นนั้นไปปลูกไว้ที่ไหนวะ นี่ใครไม่เคยเข้ามาครับ นี่ผมเดินเข้ามาให้ดูชม ฮ่าฮ่า น่ากลัวชม คุณผู้ชมบางท่านเขาไม่อยากดูนะ นี่นะชม โอ้นี่เป็นต้นอะไรวะอย่าไปเด็ดมั่วชม ผมขออนุญาตดมเฉยๆนะ ผมไม่เด็ดขออนุญาตไม่เด็ดเลยชม โอเคผมขยี้ใบมัน นี่ว่าต้นส้มนะครับน่าจะเป็นต้นไม้นะครับที่ ไม่ต้นไม้ก็ต้นผักหวานป่าสม น่าจะใช่ต้นผักหวานป่าหรือเปล่าวะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ด้านในมีต้นฝรั่งด้วยนะครับ ผมขออนุญาตไม่เข้าไปแล้วกันนะครับเดี๋ยว พวกผีปีศาจอาจจะเขามาหลอกหลอนผม ที่นี่มีผีจริงนะครับ มีผีจริงนะครับ มีคนมาเช่า มากักตัวที่นี่มาเจอเนาะ วันนั้นมันเป็นช่วงโควิดระบาดนะครับ แล้วก็มีคนมากักตัวอยู่ที่ เมนนะครับที่ ศาลาเนาะศาลาเมน นะครับแล้วก็มาเจอผีครับผีมาหลอกหลอน อันนี้ก็คือต้น อ่าแบบ อะไรวะ มะทัน ไม่มะทันก็ต้นอะไรไม่รู้นะจำชื่อไม่ไม่ได้ชม นี่ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในป่านี้มีงูเยอะชม ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับชม นี่นะครับชมผมจะมาเจอ ขวดหนึ่งใบนะครับเป็นขวดพลาสติกนะชม <laughs> วันนี้พาชมมาเดินป่าหนึ่งวันเนาะ ก็ ไม่เป็นอะไรนะครับ ผมจะไปด้านหน้าชมไปเอาด้านหน้าเนาะ ไปเอาด้านหน้านะครับด้านหน้าก็มีนะ อู้ผมมา เขามาล้าง เขามาทำอะไรบริเวณป่าช้าแบบมันเหมือนระแวงมากชม ผมไม่เคยเจอจริงๆนะชม ผมไม่เคยที่จะเจอ มีใครมาทำอะไรที่ป่าช้านี้ชม น่าจะเป็น อะไรไม่รู้ชมกระมังอะไรนะ จะไปขายนะครับผม อู้นี่มันน่าจะขาดนะครับผม อันนี้มันน่าจะอยู่แบบนานมากครับผม ระมัดระวังนะครับบางทีอาจจะเดินไปเหยียบขุม ขุมผีหลอกนะครับ ขุมผีนะครับผม ด้านในเป็นแสดงว่าป่าเป็นป่าที่ลึกมากๆครับ ด้านใน จะมีแต่หนามนะครับถ้าเดินเข้าไป ผมมองดูโอ้โหมันไม่น่า กลางวันมันจะไม่น่ากลัวนะแต่ว่าตอนกลางคืนมันจะน่ากลัว ถ้ามีใครมา ขวางเราผม ผมไม่อยู่แน่สมผมผมวิ่งไปแน่เนี่ยสม ผมวิ่งไปตรงนู้นนะ แต่ผมจะเก็บมาความไปกินด้วยนะสม อู้ดูเถาวัลย์นะสม ใหญ่มากสม เถาวัลย์ ในป่าเนาะ นี่นะสม ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงฤดูต้นเล็บแมวเนาะบักเล็บแมวได้ยินไหมบักเล็บแมว แล้วก็ ผลไม้ที่ถูกกันที่สุดก็คือเล็บแมวแล้วก็บักคอมนะผม แล้วก็มะคอมนะครับ ผลไม้ที่ ถูกกันที่สุด นะครับผม เราจะพาชมแนะนำนะครับผม อู้อันนี้น่าจะเป็นต้นอะไรไม่รู้นะ แต่มันมีหนามนะผมคุณผู้ชมรู้จักกันหรือเปล่า มันมีน้ำหนามอ่ะ อุ้ย น่ากลัวมากผู้ชม แต่มา ผมมาคนเดียวผมไม่น่ากลัวนะครับผม โอ้ลวดผู้ชมลวดนะ นี่นะครับเสียดายมากนะครับเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะผู้ชม ผมไม่มีลาเกี่ยวไปเฉยนะผู้ชม เดี๋ยวผมอยากเก็บมะคอมพี่กินด้วย อู้ตรงนี้พระพุทธรูปเยอะมากผู้ชม นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า แดดส่องนิดหนึ่งผู้ชมขออภัยนะ ผมขอไม่ยุ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่า ผมมาถ่ายคลิปที่นี่มันจะยิ่งไม่ระแวงหรอ เดี๋ยวผมดูผมดูก่อนนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ในป่านี้มีต้นสับปะรดด้วยนะครับผมต้นสับปะรดด้วยนะครับหรือว่าผักงัดนะผมผักงัดนะ ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยผม มันมีแต่ต้นไม้ที่ นี่ ผลไม้นะครับก็คือมะคอมนะสำหรับก็ ในนี้ก็จะมีสับปะรดด้วยแล้วก็ต้นส้มนะผม อู้ด้านในมีต้นส้มนะผม แต่มันอยู่น่าจะอยู่ด้านในนะครับมันอาจจะอยู่ลึกก็สม แล้วก็ สำสำสมอสมสมอสมอสมอสม ต้นสมอนะครับผม ประมาณนั้นสมสมอหรือสมอปะ สมอหรือเปล่าสม แล้วก็มีต้นมะขามด้วยด้านในสมแต่ผมนึกเฉยๆนะ มันน่าจะมีสม ด้านในมันน่าจะมีต้นมะขามนะครับแล้วก็ต้นมะม่วงสม เพราะว่ามันเป็นป่าเนาะมันก็อาจจะมีต้นมะม่วงป่าสม โอ้โหแบตโทรศัพท์ผมจะหมดแล้วสมเหลือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมก็เร่งมาถ่ายคลิปนะ เดี๋ยวงูไปแกล้งคนสม <laughs> เป็นงูปลอมนึกว่างูของจริงนะ ผมดูตั้งนานโอ้โหผมเอะใจมากเลยสม นี่นะครับเขาเอาขยะมาไว้ที่นี่สม หรือว่าเขาจะมาเผานะ โอ้ผมมาที่นี่ผมเหมือนระแวงสม เหมือนเหมือนเหมือนแบบระแวงสม อู้ระแวงมากสมแบบ มันเหมือนคลำสม เดี๋ยวดูต้นไม้ในป่าสม แบบเยอะมากนะครับสม ผมบอกไว้เลยว่าในป่าแห่งนี้นะครับใครจะมาลื้อถอนไม่ได้นะครับเพราะว่า อ่าเพราะว่ามีพวกผีปีศาจอาศัยอยู่เยอะมากนะครับผม พวกผีปีศาจอาจจะไม่ให้มาลื้อถอนที่นี่นะครับอาจจะทำให้ อ่าผีเนี่ยตามถึงบ้านนะครับ แล้วก็ตอนนั้นมีคนมากักตัวที่นี่นะครับโดนผีหลอก ผีหลอกในป่าใหญ่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นป่าซาที่แต่ก่อนมันใหญ่ครับนู่นถึงนู่นนะนะ สมัยก่อนนะ สมัยก่อนมันถึงนู่นเลยนะครับ แถวนี้ต้นมะคอมจะเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นป่าที่ใหญ่ที่สุด นะครับผม โอเคแล้วผมติดกล้องไว้ผม ผมจะเก็บขวดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บเอาขวดในนี้ผม โอเคเดี๋ยวเราเจอกันในช่วงที่สองนะครับผม อ่าช่วงที่หนึ่งก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในช่วงที่สอง นะครับเดี๋ยวผมอยากเคลียร์ ดูพื้นที่ก่อนนะครับผม ในนี้ก็จะ มีขวดเยอะนิดหนึ่งนะครับแต่ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็จะพา เพื่อนๆพี่น้องๆนะครับ ดู ไม่เด็ไม่เดี๋ยวผมเก็บมะคอมไปกินด้วยนะครับผม เจอกันในช่วงที่สองนะครับอาจจะมีเสียงลมนิดหนึ่งนะครับต้นไม้ที่นี่เยอะมากผม ก็ถ้าผมเจออะไรก็อย่าทักเกิมอย่าทักนะ เขาว่าอยู่ในป่าอย่าทักผมบ๊ายบายนะครับผม